สวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านก็ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะฮะก็วันนี้เมื่อคลิปนี้ก็มาดูไทยเส็งนะฮะ นี่ฮะเปลี่ยนหนวดกุ้งใหม่ อู้ใส่ใหญ่นะ ปาก3 เมตรครับใหญ่ ใหญ่กว่าปลานะ คลิปนี้ก็มันดูไทยเส็งเนี่ย260นะเครื่องนี้ปาก3 เมตร ตัวเดิน10 HT นะฮะนี่45 ข้อเหมือนกันนะฮะ ตู้ใหญ่ครับตู้เป็นของ ตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย อุ้ม2 ตันครึ่งฮะ อุ้ม2 ตันครึ่ง นะครับระบบสายพานของไทยเส็งก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เป็นมอเตอร์ปั่น ดูช่วงล่างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 roller ข้างล่าง11นะครับ เยอะกว่าปานเจริญเนี่ยฮะ เพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกลางของไทยเส็งครับเป็นรุ่นกลาง roller 11บน2ถังน้ำมัน200ถังน้ำมันใหญ่มาก ตู้ใหญ่ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับไทยเส็ง3 ปี 4 ปี
ฮะ
บุญชนะเอ้ย
6 ឆ្នាំហើយលោក
6 ปีเอ้ย
ปี
โอ้
58
58 59 60 61 1 2 3เข้าปีที่6เข้าปีที่6โอ้
3
ปี58ครับหลังจอมพลัง2 ปี
พอโนลือเล่นตาเกลือ หลักเอิด
โทนหายใจ260ตัวเล็กสเปคใหญ่ ตัวเล็กใจใหญ่ฮะ260
คนขับใจใหญ่กว่ารถ
เดี๋ยว คันนี้แรงฮะ
ทางนี้อยากได้สายพาน
อย่าคันนี้อยากได้สายพานใหม่ อยากได้สายพานใหม่ ดูครับระบบไทยเส็ง เนี่ย ตัวนี้ถอดออกยังไม่ใส่นะ เช็ค รุยมาเลย รุยมาเลย เช็คเอาเลย เรียบร้อยแล้วครับพร้อมลุย จะ พร้อมลุยครับสองคันเลย
ไม่รู้ปีนี้จะไปเทนจะหายกี่ตัวเนาะ
<laughs> ด่าเธอเจอเลย ด่าเธอเจอเลย
ปีใครโซ่เวนนี่
ยืด
โซ่เวนนี่
นี่ อัด เลอะนี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้ตอนปี
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ก่อนหายไปสามใบปีนี้
ผมมอง
โอ้ย
ปีที่แล้วมาอะไร
บัตร ใบสลับ
ปีที่แล้วหาย3 ใบ
ปีนี้ไม่รู้จะหายกี่ใบเนาะงานเยอะด้วย
<laughs> งานเยอะ จรดบ้านอะไร ประมาณ800กว่าไร่ครับ ปีที่แล้วครับ800กว่าไร่ เดินไปรีวิวโอ้โหครับแฉะเกินฮะ เดี๋ยวตอนเกี่ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับ2คันนี้ฮะ ไทยสิงคโปร์เจริญของ เสี่ยบรรจงนะฮะ
เราลดนี่เรา
ของเสี่ยบรรจง
โครง อันนี้ อ่านซื้อตัวเอง
เคยเกี่ยวข้างๆกันอยู่นะครับคันนี้
โอ้ยโซกินเอาเลยเลย
แบบชื่อปั๊มตังซูเนยจะมือเงินจะมือผลงานมันเลยเออเลยตู้มือ
โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ไทยสิงห์นี่ฮะ เดี๋ยวจะรีวิวตอน <laughs> บรรยากาศดีๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ